ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ จึงได้สั่งการให้ร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์แปด หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด นำทีมโดยร้อยโทวันชาติเหมือนปืน ผบ.ร้อยทพสองหนึ่งศูนย์แปด หน่วยงานหลักบูรณาการสามฝ่ายในการลาดตระเวนเฝ้าซุ่มตรวจครั้นเมื่อถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีตรวจพบกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ สี่ถึงห้า คนไม่ทราบสัญชาติเดินแบกสิ่งของมาตามป่าตามทุ่งนาบริเวณบ้านแพงใต้หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านแพง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม มุ่งหน้ามายังถนนทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง ทางหน่วยจึงได้แสดงตัวขอตรวจค้น แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ทิ้งกระสอบที่แบกมาและอาศัยความชำนาญในพื้นที่วิ่งหลบหนีไป จากการตรวจสอบบริเวณพื้นที่โดยรอบ ได้ตรวจพบของกลางเป็นยาบ้าสองกระสอบและกัญชาจำนวนสองกระสอบ ขั้นต้นของกลางทั้งหมดจะนำมาตรวจนับที่บก.ร้อยทบสองหนึ่งศูนย์แปด เพื่อแจ้งหน่วยงานความมั่นคงในการร่วมกันตรวจนับ พบยาบ้าจำนวน สองแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อย เม็ด และกัญชาจำนวน สามสิบ กิโลกรัม หน่วยจึงได้ตรวจยึดของกลางทั้งหมด เตรียมส่งมอบให้พนักงานสอบสวนสภ.บ้านแพง ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป